ขอขอบคุณลูกค้าอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง ส่งมอบแท่นวางเครื่องยนต์รุ่นที่สี่ แท่นวางเครื่องยนต์รุ่นที่สี่ รุ่นนี้คานล้อสามารถพับได้ เราใช้เหล็กหนาในการผลิตแข็งแรงทนทาน รุ่นนี้ขาตั้งจะเป็นขาตั้งแบบเสียบสลักค่ะ เราก็จะเจาะรูไว้เพื่อให้ปรับระดับในการเสียบสลักได้นะคะ ตรงมือเข็นที่ลากจูงก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ แล้วก็สามารถถอดออกได้จ้า เดี๋ยวเราจะนำสินค้ารุ่นนี้ไปส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองกันเลยนะคะแล้วเมื่อเดินทางมาถึงบ้านลูกค้าก็นำสินค้าลงทันทีเลยจ้า ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกใช้บริการสินค้าการเกษตร ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาชาวบ้านของสาวเหน่อการเกษตรด้วยนะคะ เมื่อลงสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีการสาธิตให้กับลูกค้าเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจการทำงานได้มากขึ้นจ้า เมื่อพับล้อไปด้านล่างแอนก็สาธิตให้ดูว่าเมื่อตั้งเครื่องยนต์แล้ว การใช้งานจะสั่นสะท้านน้อยมาก แต่เมื่อพับล้อมาด้านหน้าจะทำให้การเคลื่อนย้ายไปตามสถานที่ต่างๆ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ